Legenda หมื่นเท่าใดก็หกสิบอย่างผูกทุกปีประจับยามหนาวเท่านั้นแม่นบ่ปลูกได้ใครู้เธอเงียบใครรู้เธอไปก่อน <c oughs> อน <c oughs> ึ่งหกสิบห้าพันรายได้ต่อเดือนเจ้าเท่าไหร่ฮะรายได้ต่อเดือนเจ้าประมาณ <c oughs> โอ้ยได้สิบบายนี่ละ ไปร้านปออ <laughs> ระดมดาาพากันปลูกเด้อ <c oughs> สาวเมืองเฟืองอันนี้ห้วยเลยเป็นบ่ห้วยแล้วโอ้ยห้้ยเพื่อนกำลังปิดอยู่เด้ <c oughs> อันนี้มักแตกพันนี <c oughs> ่พันมักแตกงขาวชิ้น่วยสีขาว เด้อเจ้าของคนนึงเก็บปักแตกให้แล้วบ่ธรรมดาเด้ออาชีพขายปักแตกนี่รายได้ต่อเดือนเพิ่นว่าเดือนนึง10ล้านพุ่นเด้หลัก10ส่งลูกหลานเรียนได้เด้อ สก,กุคู่ละมื่นมันบอกฮันนะคู่ละมืน่นยี่เมียเอาพันขาวหนึง่งมันบอกว,ว่าโอ้ถึงเหนื่อยขมเนาะเอาเอาไม่แม่เอาหน่อยไม่เอ้ย อเจนี Ooh, okay. ่ได้หลายประเด็นแรกของฝากของตอนนี่ป้าหมากนี่สูงเซ็บเซ็บเทพแบบนี้นะเนาะยังไงก็หวานแน่ๆเนี่ยซีมบุกไหมซีมมันก็ไปสองสามขีดก็โอ้ซีมโลดโอ้ยมาฮดต่วนลวซีมโลดอยากมาก เอาะมีเทาดีจ <tang ar> ูแม่ได้มี่ก <Tamam> ็พอาปลูกเธอนึในเก็บผลปลูกจกครั้ง ปลูกวนหนึ่งเก็บได้เป็นเดือนเลยดิอะไรประมาณจะเครือครับเสาปลายเถือนเนี่ยเสาปลายเถื่อเก็บชูมือได้เสาปลายเถือเสาสามทิพย์แม่เสาเก็บชูมือเสาสามทิพย์เถื่อคุณแมแขกอะไงมือนี้เก็บเบื้องนี้แล้วมือหน้าก็เก็บเบื้องนั่นนั่นเก็บชูมือยังเนาะโบให้เราได้สิบสิบล้านต่อเดือนจังได้แบบนั้น อได้ยังก็ได้อันนี้ได้กเพงเราว่าเขามานี่นะผู้หูจักนะเขาบกกายจักคนนบกายเจ้าเฮานะได้กลับคืนมาจะเป็นอย่างดนบันดาลบุญเลยได้กรับนมาเขาเจ้าก็ลงมาหดถั่วหน่วยนี้น่ะเอาไปฝากใครน้อจักโลเออชิบสองโล นี่นะลวยนี่เอาไปฝากใครเนาะนี่มักแปงใหญ่นี่เนาะโบได้แก่ได้ฮะนะโบได้แก่ได้บัตรสีแก่มันก็สีแก่เลยสีแก่พี่เขนตัวลวดดิ้งมือจับนี่นะส้มหัวนี่แหละเออแซ่บแต่มันยาวอีกทีละอันนี้มันอันนี้พันเขียวแล้วมาที่พันขาวพันขาวสิเป็นอันนี้พันขาวนะพันไขยเป็นรูดิ โลห่านท่านเป็นมื่นละมื่นหกสิบเด้อขายอยู่บ้านอย่างก่อนนาทองเมืองเฟืองแฝงเวียงจันท์เด้อเส้นทางอีอย่างกระบุจักเด้อนี่เด้อเส้นทางไปอันลินอันน้ำตุงอันละเส้นทางไปสารคามลูกเออตามนั่นล่ะลองอันย้อนอดีตหน่อยนึงนักท่องเที่ยวไทยเขาก็ฮู้อยู่อ่ะเร่ง เาก็เลยลงมาเลยมาแล้วมาแล้วมาเรียบร้อยอือโอ้ได้ย้อนเขายังงงคืนมาแล้วเอาแรงนี่แล้วว่าบุมักอันข้าเจ้าฮันมักอันมาแตงธรรมชาติเขาพ่ได้ใช้ยาอ้าวมาซื้ออยู่ส่วนแล้วเจ้าต้องมาละเมย์มาให้มาละมา